สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิไปหาหมอนะครับ กำลังขึ้นรถ เบ็ดไข้3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ไข้3 มื้อแล้วครับ บ่ทันได้ส่วงอยู่ ไปหาหมอมื้อก่อน ก็นัดไปหาวันเสาร์เนาะ วันอาทิตย์ เมื่อวานวันหยุดเนาะเพิ่นก็ว่าให้ มา ให้เป็นวันที่21สิงหา นี่ มาเจาะเลือด ต้องไปเจาะเลือดถ้าเจาะมื้อนั้นก็บ่รู้ผลพี่น้องให้ไปเจาะมื้อนี้นะครับ นี่ นัดเจาะเลือดนะครับ กำลังเบิ่งใบนัดอยู่นี่ ใบนัดเจาะเลือดพี่น้อง เพราะว่าผมย้านเพราะว่าผม อยู่แต่กับน้ำกับหยังน่ะนะ อันนี้ใบเสร็จบ่แม่น ใบนัดใบ <coughs> ต้องไปเจาะเลือดนะครับพี่น้อง เพราะว่า ไปมื้อนั้นตรวจหาโควิด ตรวจหาโควิด กับตรวจหาไข้หวัดใหญ่บ่พ้อ โควิดกับไข้หวัดใหญ่บ่พ้อบัดนี้ก็เลย นัดไปเจาะเลือดมื้อนี้นะครับผมย้านมันเป็นเหี่ยวหนูย้านมันเป็นไข้เลือดออกว่าซั่น ก็คือผมเจ็บคิงแฮง ไข้ มีไข้แบบ ไข้เวลาไข้มาในไข้อย่างแฮงเลยเด้พี่น้องไข้แฮงคือ2 มื้อนี่ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่ เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลเองคนเดียวอีกพี่น้อง เดินทางประมาณ6 กิโลพี่น้องครับผมในอำเภอ ขอตัวไป โรงพยาบาลนะครับผมเดี๋ยวสิ ข้างในน่าจะถ่ายบ่ได้ผมจะถ่ายเป็นบางช็อตให้เบิ่งเด้อพี่น้องแล้วจะได้รู้ผลนำกันว่ามื้อนี้ผม จะเป็นหยังแน่ สรุปแล้วนะจะได้นอนโรงพยาบาลบ่จังซี่นะพี่น้องจะเป็นโรคอิหยัง นะครับติดตามครับพี่น้องครับไปเดินทางครับ มาถึงแล้วนะครับพี่น้อง เสียงดังได้จักหน่อยแมคโคร มาถึงแล้วนะครับผมมาถึงโรงพยาบาลแล้ว นี่ใบนัด เราจะเข้าไปข้างในนะครับผมว่าเขาจะให้ถ่ายบ่ บ่รู้นะครับ โอเคเจอกันข้างในครับ พี่น้อง นี่ ได้ใบนัดได้ใบหยังแล้วได้วัดความดันวัดส้นสูงเรียบร้อยนะครับผม เขาให้เดินมา ตึกสีช่องสีเหลือง ครับผมอันนี้จะเป็นญาติพี่น้องหรือมั้งตรงนี้เนาะ ต้องไปตรง ป้ายสีเหลืองข้างล่างน่าจะเดินมาตรงนี้ตรงที่ผมมาเมื่อนั้นนะพี่น้อง บ้านกำลังเริ่มก่อสร้างนะครับผมที่อำเภอคูเมือง ก่อสร้างใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง ที่พักญาติ มาคนเดียวเลยครับผมอยู่คนเดียว เจาะเลือดนะครับเห็นละเห็นไปเจาะเลือดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับมาดูกันนี่ ดูกันข้างในน่าจะท้ายบ่ได้พี่น้องเลยท้าย เป็นช็อตเป็นช็อตให้เบิ่งด้วยนะครับ ยื่นบัตรไว้ในตะกร้าแล้วนะครับพี่น้อง รอเรียกซื้อ คนหลายครับนะครับ คนเยอะมากนะครับ ครับมาโรงพยาบาล เป็นไข้แห้งนะพี่น้องเด้อไข้ได้ 2-3 มื้อนี้นะครับผม คุณหมอนัดมาเจาะเลือดวันนี้ ได้รู้ผลวันนี้ครับผมมื้อนั้นมันมาค่ำแล้วนะครับผมมา2 ทุ่ม เสร็จอยู่ประมาณ5 ทุ่มเจาะเลือดบ่ได้เจาะได้ก็บ่ทันรู้ หมอก็เลยนัดมาเจาะมื้อนี้ ตอนนี้อาการก็ยังมีไข้อยู่นะครับผมมีไข้เจ็บเบิดโตนะครับผม คนเยอะมากนะครับ แอบถ่ายไปทีละน้อยเด้อพี่น้องให้มันครบคลิป <coughs> โดนๆลงเทียพี่น้องครับ บ่ทันว่าง ติดงานยาวทั้งสามเขาทั้งเฮ็ดเวียกเจ้าของ ครับยากหลายอย่าง โดนคักพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เอิ้นอยู่ 30 นาทีแล้วบ่ทันฮอดอยู่ คนก็หลาย โดนคัก ใช้เวลานานมากเลย บ่เอิ้นจักเที่ย จะเที่ยงแล้ว สแปชั่วโมงหนึ่งแล้ว บ่ทันเอิ้นจักเที่ยอยู่ เฮ็ดหลาย มารอบก่อนคือกัน มาเมื่อก่อนนี่ ตั้งแต่ ทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มกว่านี่แหละ กลับบ้านเกือบ5 ทุ่มอะ ก็บ่ได้หยังเลย ต้องมาวันนี้อีก นี่รอการเรียกอีก โดนคัก นั่งจนสิหลับล่ะ เมื่อยก็เมื่อย อยากนอนนะพี่น้องมันเมื่อยมันล้า เสร็จแล้วบ่ทันได้เสร็จเด้อพี่น้องเจาะแต่เลือดนะครับ เจาะเลือด แล้วก็ รอผล บ่ายโมงถึงบ่ายสองว่าซั่น ก็ต้องไปหากินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ ช้าคัก 10 โมงมา 10 โมงกว่าคือ11 โมงได้เจาะ เที่ยงกว่า ครับก็รออีกบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายสองว่าซั่นบ่ายโมงบ่ายสองว่าซั่นนัดรอผลเลือดพี่น้อง เจาะเลือดแล้วเรียบร้อย นะครับ นะเสีย พวกสแวะกลับบ้านก่อนเลยนะครับแวะกลับบ้านก่อน ค่อยมาใหม่บ่ไกลนะครับพี่น้อง
กินอันเนี้ยแห้งเนี่ยย่าง <laughs> แซ่แข็งหลายก็เลยยำบ่ได้ก็เลยได้ทุบเอาเนี่ย
มันแข็งหลายอันยำบ่ได้เลยทุบเอา
กลับมากินข้าวบ้านพี่น้องครับมัน
แขวก็แข็งเออ
อยู่แถวกระแข็ง
ตัดถึงว่า
อยู่ไกลบ้านก็เลยกลับมากินข้าวบ้านก่อนหมอนัดประมาณบ่ายโมงบ่ายสองว่าซั่น
เนี่ยก็แข็งหลายก็เลยมาทุบ ก็ได้กินกับข้าวเนี่ย
งัวเฒ่าตายได้มาพูดหนึ่งพี่น้องนี่ ยำได้บ่ล่ะบัดนี้
ยำได้อยู่ค่ะ
<laughs> ตำบักถั่ว
อมก่อนอมก่อน อมก่อนค่ะ
ตำบักถั่ว
ตำถั่ว
เนื้อแดดเดียว
กุ้ง
แจ่ว กุ้งแห้ง หมกปลาซิว
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อเศษนะครับ กินมื้อนี้จักหน่อยก็สิออกไปโรงพยาบาลนะพี่น้องไปรอฟังผลว่า โควิดก็ตรวจแล้วนะครับบ่มีไข้หวัดใหญ่ตรวจแล้วบ่มี ตอนนี้หมอให้ไปรอผลแค่ว่ามีอยู่ไข้เลือดออกกับโรคเหี่ยวหนูเพราะว่าผมลงน้ำใส่น้ำเฮ็ดนาเนาะ ถ้าติด2อันนี้ก็คือต้องนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ 2-3 มื้อพี่น้องเพราะว่าใช้ยาฆ่าเชื้อก่อนเดี๋ยวไปรอฟังผลกันนำกันตอนบ่ายเด้อนะครับผมพี่น้อง รอติดตามครับ ครับ กลับมาแล้วครับพี่น้องหลังจากกินข้าวอยู่บ้านป้าเสร็จแล้วถ่ายช็อตนั่นช็อตเมื่อกี้ล่ะถ่ายเสร็จแล้ววางโทรศัพท์แล้วก็ไปเลย <laughs> ลืมโทรศัพท์ไว้บ้านป้านะครับกินตำบักถั่วกับบ้านป้ากับเนื้อแดดเดียวบ้านป้านะ มันจะขึ้นรถไปเลยนะ ไอ้หมอไอ้นัดไปฟังผลบ่ายโมงครึ่งเมื่อคืนบ่ายสองก็เลยออกไปบ่ายโมงครึ่ง นะครับ ไปแล้วบ่ทันได้ฮู้ผลดอกพี่น้องเอ้ย ต้องไปอีกวันพฤหัสนัดอีก3วันนะครับผมต้องวันพฤหัสต้องไปหาคุณหมออีก1รอบ เจาะอีกรอบนึงพี่น้องรอบแรกเจาะทั้งนี้ เจาะฝากกันมาหน่อยนึงนี่ ดึงออกเจาะไม่ ติดเชื้อในกระแสเลือดเคยเป็นเนาะวันนี้เพิ่นก็เลยตรวจหามันบ่พอวันนี้ตรวจหาเยี่ยวหนูกับ เยี่ยวหนูกับไอ้ เนี่ยก็ไข้เลือดออกโควิดกับไข้หวัดใหญ่ไม่มีแล้วตรวจไม่เจอแล้ว3อย่างวันนี้รอผลอีกวันพฤหัสนะครับผมได้ยามากินพี่น้อง ได้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ ยาพารา แล้วก็ใบนัด อีกทีหนึ่งวันที่24ตรงวันพฤหัสพี่น้อง มาจอดเอาโทรศัพท์แล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ไทยให้พี่น้องโทรศัพท์ไปพี่น้องเข้าบ้านบัดนี้ เข้าบ้านแล้วตอนนี้เวลาจะ4 โมงแล้วนะครับ จะ 4 โมงแล้วนะครับ เข้าบ้านแล้วก็สิเอามอไซค์ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้อง เพราะว่าฝนตก สูบน้ำใส่นาได้ 4-5 มื้อ จั่งใด๋เขาว่าฝนตกมื้อนี้ <laughs> หวานแฮงเติบตัวล่ะ เดี๋ยวออกไปเลาะเบิ่งข้างถั่วนำ ปลูกบักถั่วไว้พี่น้อง ปลูกบักถั่วฝักยาวไว้นะครับ ถั่วฝักยาวไว้ ปลูกแตงไว้ ขึ้นเป็นบางหลุมแหม ปลูกยากเนาะ แตงเนาะ แตงกวาปลูกยากอยู่ผมว่า อันนี้ปลูกไอ้บักถั่วไว้ สิไปใส่ข้างนี่ ใส่ข้างได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ อีกครึ่งหนึ่งไข่แตกก่อนพี่น้อง ก็จะลุยให้แล้วมื้อนี้ล่ะนะครับ โดนๆ ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย คลิปก็ได้ เพราะว่าคอนเทนต์อยู่แต่บ้าน อยู่แต่แบบเก่าแบบเก่า <laughs> ขอบคุณพี่น้องยังถามไถ่ว่า เออ ทำไมไม่ลงคลิปอย่างนั้นสิเนาะ หนึ่งมันก็ยาก ผมยากสามเขาอีหลี ลุกแต่เช้าจนค่ำ อยู่ 80 มื้อพี่น้อง ผมก็เฮ็ดอยู่หั่นล่ะ บ่เฮ็ดจักไผสิเฮ็ดเนาะ โตคนเดียว เฮ็ดไปพอได้ข้าวเกี่ยวนำเพิ่นครับผม เตรียมเดินทาง เตรียมหนังสือเดินทางแล้ว เดี๋ยวสิมาอัดคลิปให้พี่น้องฟังว่า ผมจะไปประเทศใด แล้วจะไปทำอะไรนะครับผม ผมจะไปประเทศไหน ไปทำอะไรที่ประเทศอะไรนะครับผม บินไปกับไผจั่งซี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเขามาอัดคลิปเด้อนะครับผม ตอนนี้รับพาสปอร์ต รับอิหยังแล้ว ตอนนี้กำลังยื่นวีซ่าอยู่นะครับ จะค่อยดูคลิปบ้านๆ ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับผม อยู่แต่บ้าน อยู่แต่ไฮ่ อยู่แต่นานะครับผม เอา เดี๋ยวเริ่มมีเวลาว่างแล้วล่ะครับ เพราะว่าสามเขาแล้วๆ อิหยังแล้วๆ ไข้ก็ส่วงขึ้นแน่แล้ว แต่ว่าบ่ทันดีปานใดนะครับผม เดี๋ยวพุ้นละ รอวันพฤหัสว่าหมอสิว่าจั่งใดนะครับผม กินยาฆ่าเชื้อก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ